ครับสวัสดีครับพี่น้องนะครับเจอกันกับ YouTube Channel ไทกะเลิงฟาร์มนะครับเนาะสำหรับมื้อนี้ครับผมพาพี่พน้องนะครับมาอยู่ทางตลาดนัดนะครับโคกระบือบ้านหลักเจ็ดนะครับอำเภอพรรณานิคมจังหวัดสกลนครนะครับสำหรับเช้านี้นะครับเป็นเช้าวันหยุดครับผมวันที่ 10นะครับธันวาคม 2563 ครับพี่น้องนะครับ เป็นวันหยุดราชการนะครับวันรัฐธรรมนูญนะครับเนาะเอานะครับเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งด้านในครับผมบรรยากาศการซื้อขายนะครับ งัวควายเป็นอย่างไรนะครับเนาะตลาดแห่งนี้นะครับเดี๋ยวสิสอบถามให้เบิ่งครับ การซื้อขายในช่วงนี้เป็นอะไรนะครับ มีการซื้อขายคึกคักบ่หรือว่าเป็นทรงตัวเดี๋ยวสิลองสอบถามกับนายฮ้อยเพิ่นให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับเนาะเอานะครับผมฝากไว้น้ำสำหรับใครที่อยากได้อาหารงัวตา CK นะครับอยากได้อาหารงัวตา CK ก็นะครับติดต่อไปนะครับที่ ไทกะเลิงฟาร์มนะครับร้านปอรุ่งเรืองพันธ์นะครับ0882106997นะครับ0882106997นะครับเอานะครับใครอยากเป็นตัวแทนจำหน่ายก็ติดต่อไปได้นะครับผมตัวแทนจำหน่ายตัวนี้ก็มีอยู่ พรรณานิคมก็มีนะครับบ้านโนนขมิ้นนะครับร้านนอกเกษตรนะครับ ทางโคกศรีสุพรรณก็มีแล้วนะครับกับร้านตองโขบนะครับเกษตรพันธ์นะครับแล้วก็ มีทาง หาพลังเคมีพันธ์อยู่ทางอากาศอำนวยนะครับผมแล้วก็สีธาตุก็เป็นสีธาตุรักสัตว์นะครับเนาะสำหรับตัวแทนจำหน่ายนะฮะอาหารงัวตาซีเคนะครับใกล้บองใดก็ไปใช้บริการบองนั้นนะครับเนาะเอามื้อนี้เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งด้านในครับผม เอาครับพี่น้องนะครับเช้านี้นะอยู่ตลาดนัดนะครับโคกระบือนะครับหลักเจ็ดนะครับเนาะ เอาเดี๋ยวมาสอบถามเลยนะครับนะคมแรกมื้อนี้นะครับเนาะ นะครับสวัสดีครับพี่ สวัสดีครับมื้อนี้มาจากตัวนอกมื้อนี้
สองตัว
สองตัวนะครับเนาะแม่ลูกเนาะ
แม่ลูก
ลูกตัวผู้ตัวแม่ครับผม
ตัวผู้ตัวผู้
ลูกเป็นตัวผู้เนาะเดี๋ยวนะครับมัน อายกล้องพี่น้อง <laughs> อายกล้องนะครับ เอาลูกตัวผู้ได้อีกเดือนแล้วครับลูกมันเนี่ย
4 เดือน
ประมาณ4 เดือนเนาะนะครับเอาแม่ลูกนะครับ อยากได้ไปได้พี่
อยากได้57,500
57,000กับอีก500 บาทครับสลับนะครับแม่ลูกโคมนี่ลูกตัวผู้เนาะครับได้ประมาณสัก4 เดือนเนาะครับเนาะ เอาพี่น้องนะครับใครสนใจนะครับผม ลูกเป็นตัวทึก เอานะครับแม่มันกันนะครับ ลูกกินนมเนาะพี่เนาะอยากทรงจ่อยๆเนี่ยเนาะจังหน่อยเนาะเดี๋ยวไปคุ้นเอานะครับผมไปให้กินอาหารเพิ่มนะเพิ่มเติมเข้าไปนะครับ
กินอยู่
เดี๋ยวแม่มันก็ขึ้นอีกแล้วนี่นะครับ
มันขึ้นเทื่อนึงเลยเด้
คือเทื่อนึงแล้วมันบอกเอาแสดงว่านะครับซัดไวอยู่สำหรับตัวนี้นะครับผมยังไม่ได้ผสมเนาะ
แต่ยังบ่ได้สม ยังบ่ได้สม
เอายังนะครับผมเอาโอเคครับพี่น้องนะครับงามอยู่ครับลูกมันนะครับเป็นตัวเทิกนะ สำหรับตัวนี้นะครับผม มาสองตัวนี่บ่พี่มันเนี่ย
แค่นี้แหละ
อ๋อเหลือแค่นี้นะครับเนาะสำหรับไอ้เพิ่นอยู่บ้านไหนพี่
อยู่บ้านโพตาก
อยู่โพตากโพตากใกล้ๆนี่เด้เนาะมาโพตาก
ตำบลเดือ
พังโคนปะ
ตำบลเดืออำเภอวานอน
อ๋อเดือวานอนโอ้โพตากนี่จะเป็นเขตวานอนเนาะ
เขตวานอน
อ๋อเขตวานอนนะครับ
มันออกมาทาง ติดเขตพังโคน
อ๋อเอาสอบถามเนี่ยเป็นอะไรสถานการณ์ ขายงัวขายควายช่วงนี้ ซื้อขายกัน
ผมว่ามันก็เริ่มดีขึ้น
ดีขึ้นปะ
เริ่มดีขึ้นแต่ราคาก็คิดว่ายังบ่สูงเท่าใดครับ
ยังบ่สูงปานใดนะครับ
เพราะว่ามันกำลังเริ่มดีมาใหม่
นะสำหรับนายฮ้อยก็มองว่าราคากำลังขยับขึ้นเนาะ
ครับ
นะครับ
ก็เริ่ม
แต่เกษตรกรเฮานี่ถ้าใครอยากมาซื้อก็เอาเป็นว่าแบบช่วงนี้ก็พอซื้ออยู่เพราะราคาก็ยังบ่สูงเนาะ
ก็ยังพอซื้อช่วงน่าจะซื้อช่วงนี้แหละครับคิดว่าโดนไปมันจะต้องขยับขึ้นมาอีกแหละเพราะว่ามันสิเริ่มปีใหม่ไปนี่น่าจะขึ้นมาอีก
ราคายังบ่สูงปานใด
ช่วงบางนึงมันอยากลงๆมานะแต่ช่วงนี้เริ่มกระเตื้องขึ้นมาอีก
อ๋อ ช่วงนึงอยากลงเนาะ เริ่มกระเตื้องขึ้นมาอีกเอาเกษตรกรช่วงนี้ก็ น่าสนใจสำหรับใครอยากมาซื้อเนาะครับเนาะอ้ายเอานะครับฝากเบอร์ไว้นะครับผม
064
064
721
721
5798
5798ซื้อหยังไอ้
ชื่อม่วน
นายฮ้อยมวนเนาะครับอยู่โพตากเนาะครับเนาะเอาโอเคครับขอบคุณหลายๆครับเอานะครับเอาแชร์ข้อมูลกันนะผมนะครับสอบถามนายฮ้อยเพิ่นพร้อมว่าสถานการณ์การซื้อขายงัวควายนะครับแถวเฮาเป็นจังไดช่วงนี้ราคาเนาะ เอาโอเคขอบคุณหลายๆครับผม ครับย่างต่อครับนะงัวบ่ค่อยหลายนะครับเด้อในช่วงนี้นะครับเนาะสถานการณ์กับบ่ค่อยหลายปานใดนะครับเดี๋ยวผมมาสอบถาม ข้อเพิ่นทางนี้ก่อน เอาครับเดี๋ยวมาทางนี้ครับสอบถามราคาพ่อเพิ่นเนี่ยนะครับเนาะ
34,500ครับนี่
34,500นะครับเนาะแม่นี่นะ ตัวเดียวเนาะพ่อ
ครับตัวเดี๋ยวตัวนั้นขายแล้วครับตัวนั้นขายแล้ว
ตัวนาขายแล้วบ่ร้านไม่ได้ครับตัวขาวนะ
ตัวนั้นขายให้เจ้า32,700
32,700นะครับเนาะอ่ะ32ราคากับพ่อฟังอยู่พี่น้อง
ยังเหลือตัวนี้บาทนี้
เหลือตัวนี้
34,500
นะครับ ได้ยังลูกแล้วครับ
หัวสองลูกครับ
พ่อตัวนี้ ได้2ลูกแยกไปแล้วเนาะ
ครับแยกแล้ว
เอาแยกไปแล้วนะครับเนาะ
แยกลูกออกแล้ว
แยกลูกแล้วเอาครับพี่น้องใครสนใจนะครับ ให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งนะครับได้2ลูกแล้วพี่น้องนะครับ มันขึ้นอยู่บ่พ่อ ขึ้นหรือยัง
ขึ้นแต่ว่าเขาสมแล้วเขาจะหาสมนี่มันขึ้นเขาสมแล้วจะหาสมไป2-3 มื้อนี่
เอาข้อมูลมาว่าเพิ่งผสมไปนะน่าจะทับโตเนาะ
ครับ โต
น่าจะทับโตมานะครับเนาะประมาณนั้นนะครับเอาไปรุ่นเอาพี่น้องซื้อไปเนาะครับว่าอยู่บ่อยู่นะครับเนาะนะครับ มี2ตัวนี่บ่มื้อนี้มีอีกบ่
ครับนี้บักเทิกนั่นแหละครับพอดี
อ๋อบักเทิกแดงนะบ่
แดงน้อย
เทิกแดงน้อยนะลายไปได้ครับเทิกแดงน้อยนะ
แดงน้อยนะเขาเก้า
29เอาอยู่ทางพี่เทิกแดงน้อยอยู่ทางพี่29ครับ ตัวนี้ เทิกแดงน้อยนี่29พี่น้องเอาไปหาครับ เอานะครับ เอาสอบถามนะครับ อยู่บ้านไหนนะครับเนี่ย
บ้านหนองบัวแดง
หนองบัวแดง
อำเภออากาศอำนวย
อากาศอำนวยเนาะอยู่อากาศอำนวยเฮานี่นะครับเนาะ เอาสอบถามเนี่ยช่วงนี้เป็นอะไรการซื้อขายงัวขายควาย
มันนิ่งนะครับ
นิ่งบ่
นิ่งเลย
ราคานิ่ง
มันนิ่งราคาก็ยังคงที่
ๆคงที่การซื้อขายกันบ่ค่อย
ได้บ่ค่อยดีปานใด
บ่ค่อยคล่องปานใดเนาะ
ค่อยคล่องตัวมันเป็นอืดๆนะ
อืดๆอืดๆเอานะครับ ราคากัน นิ่งๆทรงตัวแล้วกันซื้อขายกันอืดๆเนี่ยนะ บ่คือแต่ก่อนเนาะซื้อมาขายคล่อง
ครับ
เอานะซื้อง่ายขายคล่องนะครับช่วงหนึ่งนะครับเนาะเอานะครับสถานการณ์ก็เป็นประมาณนี้เอาฝากเบอร์ไว้นะครับผม
080
080
769
769
3040
3040นะครับเนาะ
ซักหนองบัวแดง
นะครับ นะครับพอซักเพิ่นนะครับ อยู่หนองบัวแดงนะครับ อากาศอำนวยเนาะ
ครับ
โอเคขอบคุณหลายๆครับสำหรับข้อมูลพร้อมนะครับ เขาก็สอบถามข้อมูลไปพร้อมพี่น้องนะครับเนาะจะได้หู้สถานการณ์ในช่วงนี้นะครับเป็นจังได นะครับ สวัสดีครับพ่อ สวัสดีครับ มาจากตัวนอกมาเนี่ย
โอ้มาแม่น
แม่นหมดเลยบ่ อ๋อจุ่มนี่แม่นหมดเลยเนี่ย เอาตัวแรกก่อนนี่ครับ ตัวเทิกนี่ไลฟ์ไปได้ครับพ่อ
จาก34,500
34,500ครับ ตัวเทิกนี่นะครับเนาะเอาตัวขาวหน่อยเดี๋ยว
โอ้ยตัวนั้นบ่ซะสอง
สาวสองนะครับเอาพี่น้องนะสาวสองนึงนี่นะครับ สาวสองนะครับ เป็นตัวเทิกมาเลยเนาะพ่อ
เออตัวทึกว่า
นะครับ ตัวหน้าเดียวพ่อนะ
ตัวนั้นก็23ไร่ละ23
สาวสามลายสาวสามสาวสามมดเลยเนาะเอานะครับมือนี้ตัวเทิกมดครับสำหรับใครที่หาอยู่ นะครับของพ่อเพื่อนนะครับ เดี๋ยวให้พี่น้องได้เบิ่งก่อนนะครับ เอานะครับไปหาตัวเทิกอยู่ครับ เอา
ทุกคนครับเป็นผู้ออถึกอยู่ได้ค่ากาแฟเราก่อน
สนใจกัน
ค่ากาแฟนั่นนี่เด้อ ค่ากาแฟค่ากาแฟ <laughs> ทุกคนเขารับไปซื้อออถึกน้ำสามตัว
นะครับผมขอบคุณหลายๆพ่อเพิ่นให้ค่ากาแฟมาครับ100ครับพี่น้องนี่นะครับ นะขอบคุณหลายๆกับพ่อนะครับเนาะเอาไปหาอยู่ครับร้อยนี่ร้อยนี่23หมดเลยเนี่ย
ครับ
นะครับ อันนี้22เนาะพ่อเนาะไอ้อันนี้ เอาพี่น้องนะครับผม อันนี้ก็แม่นบ่
แม่นแม่น
อันนั้นก็23คือกันบ่
เออ23
เอานะครับ อันนี้23ครับพี่น้องนะครับ เอานะครับของพ่อเพื่อนมีประมาณนี้ละพี่น้องนะครับ ส่วนสูงก็อยู่ประมาณ120ครับประมาณ120นะครับไล่เรียกเลยครับเบื้องหลังมันไล่เรียกกันเอาของพ่อเพื่อนนะประมาณนี้ครับผมเอาเป็นตัวฮกเมดไผ่ทหารอยู่เอาฝากเบอร์นะพ่อ
081
081
055
055
3940
3940นะครับซื้อยังครับพ่อ
พ่อสมัย
พ่อสมัยนะครับเนาะ
ครับ
อยู่ไซนะพ่อ
อยู่วาลิต
วาลิตเนาะครับเนาะพ่อสมัยอยู่วาลิตนะครับเอาสถานการณ์นะเอางัวเนื้อเป็นอะไรช่วงนี้ขายซื้อขาย
พ่อส่งโตแล้วตามเนื้อมันก็พอได้อยู่
เพราะว่ามีบองลงเนาะ
ครับ
กับพ่ออันนั้นอยู่นะครับ แต่ถ้าเป็นงัวเลี้ยงตัวแม่ก็ อยากอืดๆแน่เนาะช่วงนี้
อืดจักน้อยแต่ว่าก็ราคามันก็อวยนิดๆนะ
อืดจักหน่อย ครับผมเอานะครับผม
คันซื้อแพงก็บ่ได้ขายแล้ว
<laughs> เอานะครับใครสนใจของพ่อสมัยครับผมร้อยละ22 23ครับ ติดต่อเพิ่นไปได้ เอาขอบคุณหลายๆครับ นะครับเงียบแล้วครับนี่ตลาดนะครับ ยังบ่ฮอดโมงนึงครับ เริ่มตลาดเริ่มเงียบแล้วนะครับ ตอนแรกอะผมมาเช้าอยู่ครับ มาเช้าแล้ว ผมให้เพิ่นซื้อขายกันสักพักหนึ่งนะครับ ผมจะได้ถ่ายคลิปลงนะครับ จะได้มีโตให้เราได้เบิ่งนะครับจะได้อยู่นะครับ เวลาเราอันนั้น นะครับ นี่ครับนี่นายฮ้อยทางเตางอยก็อยู่ทางนี้หลายครับ มื้อนี้มานะพี่ <laughs> นะครับ นะครับนี่พ่อปุ้งก็เอามาครับมื้อนี้พ่อปุ้งก็ มานะครับ หลายตัวพอสมควรนะครับก็เป็นตัวที่ สอบถามไปแล้วเมื่อวานนี้ ให้ลูกชายพ่อเพิ่นเบิ่งให้
ตัวดำต้องขายแยกออก
ไอ้แรกเด้มื้อนี้ได้เอามาจากตัวไอ้
สามตัวสามตัว
สามตัวทางนั้นแม่นบ่เอานะครับ เดี๋ยวจะสอบถามงัวหอยแรกเพิ่นก่อน
ตัวนี้ตัวเก่าตัวนี้ตัวเก่า
แม่นบ่
ตัวนี้ตัวใหม่
อันนี้เด้
43,000
43เนาะครับ ตัวนี้เอา43พี่น้องเนี่ยนะครับ นะ ทรงมันงามครับสำหรับตัวนี้นะครับเป็นตัวน้อย อายุประมาณจักปีนะพี่
ประมาณ10 เดือน
ประมาณ10 เดือนเนาะครับ เอานะครับ ครบเครื่องสำหรับตัวนี้นะครับ แต่เป็นงัวน้อยนะครับ อายุ10 เดือนนะแต่เบิ่งโครงสร้างมันเบิ่งลักษณะมันงามค่อนข้างที่จะงามเลยทีเดียวนะครับ43พี่น้องนะครับ หนังกระย่นหนังหนาสีก็ได้นะครับเอาค่อนข้างที่ครบเครื่องสำหรับตัวนี้นะครับ ขอบหูดำพร้อมนะครับ ผมเห็นคนให้ความสนใจหลายพอสมควรสำหรับตัวนี้ นะครับเอาเป็นแม่น้อยครับ อายุ10 เดือนใครอยากได้ไปเลี้ยงประจำคอกนะครับเนาะน่าสนใจครับตัวนี้คอยแหลกเพิ่น43นะครับงัว10 เดือน นี่วะ ได้ไม่ได้ไอ้
33,000
33ครับตัวนี้เนาะนะครับ ตัวนี้33พี่น้องนะครับ
5 เดือนกว่า
5 เดือนกว่าๆนะครับ หูดำพี่น้อง เดี๋ยวพามาเบิกส่งท้ายกัน เนาะนะครับ เอานะครับ พอสมควรอยู่สำหรับตัวนี้นะครับ33หน่อย ตัวใดอีก อันนี้ อ๋อ ตัวนี้ได้มาไหนนะพี่
43,000
43คือกันตัวนี้ก็43พี่น้องนะครับ เอานะครับ อายุไล่เลี่ยกันประมาณ10 เดือนนะครับ11 เดือนประมาณนี้นะครับงัวนะครับ เป็นงัวน้อย แม่สาวน้อยครับผม เอาไปหาอยู่นะครับ เข้าคอกก็ได้นะครับ เป็นงัวสาวน้อยมาเลยเนาะไอ้แหลกเนาะเอาเหมือนเนี่ยครับฝากเบอร์ในไอ้
ครับ 096
096
657
657
6229
6229นะครับผมไอ้แหลกอยู่ทางเตางอยเนาะไอ้เอานะครับผมฝากไว้นำครับพี่น้องนะครับเป็นแม่สาวน้อยครับงามๆนะครับอย่างตัวนี้ก็น่าสนใจครับผมเบิ่งสวดทรง องค์เอวมันดีครับผม ลักษณะมันได้อยู่ เป็น บราห์มันแดงลูกกระทบนะครับเมื่อโบแมนครับพี่น้องเป็นบราห์มันนะครับลูกผสมนะครับเนาะเอาโทษหลายๆครับ เอาย่างต่อพี่น้อง สิประมาณนี้ครับงัวนะครับ กระบอดบอได้หลายปันไดนะครับเนาะ ส่วนมากก็เป็น งัวบ้านๆเฮานะครับ ตลาด หลักเจ็ดแล้วก็เป็นบราห์มันลูกผสมเนี่ย นะครับ
ไปสารไปสารไปสารชื่อตัวไหนเนี่ย
นะครับอันนี้ก็เป็นตัวผู้ครับนี่อันนี้ตัวแม่ ได้ครับผมพ่อ ครับครับครับ ได้ครับเอานะครับเดี๋ยวไปถ่ายให้พ่อไผ่เพื่อนนะครับ เดี๋ยว ผมมาสอบถามราคาท่านนี้ก่อน หลายไปไหนเนาะครับอันนี้ ว่า ของเจ้าของไปอยู่ไส <laughs> เอาโอเคเป็นยังครับผมเจ้าของเพิ่นบ่อยู่ครับพี่น้องเอาเดี๋ยวย่างต่อทางนี้ เนาะนะครับย่างมาทางนี้ ตัวใหญ่ๆแบบนี้หลายไปไหนเนาะตัวใหญ่เนี่ย
ให้ผมเข้าหรือบ่ให้พ่อมั่งเข้าเราจังอันนั้น
ครับผม เราบอกว่านั่นเลยเข้าเลยเราเอา <laughs> เอานะครับนะสำหรับ
เอาแม่เดียวนี่บ่
แม่ลูกป่ะ เอานะครับ แม่ลูกครับนี่ นะครับโอ้ยผมต้องได้ถอยไกลครับมันใหญ่ครับ ส่วนสูงนะครับ บอกไว้ก่อนเลยครับท่วมหัวผมนะครับ100มี175บวกแน่ๆครับสำหรับตัวนี้นะครับ หลายไปไหนนอนเนี่ย
185
185มันบ่ฮะ
หน้านอกเลย
ครับผม
ใช่183
เอาท้าย183พี่น้องนะครับเอานะส่วนสูงของท้าย183วัดมาเรียบร้อยนะครับ ผมต้องถอยไกลๆครับพี่น้องจะได้เห็นเต็มเฟรม
แต่แม่ก็ได้แต่ลูกก็ได้
นะครับ แยกแม่แยกลูกก็ได้มันวะเอานะครับรายไปได้นะราคา
เปิดไป 150,000 155,000
155,000เนาะเอานะครับ155,000 บาท
แยกแม่มัน90,000นะ
ครับแม่เฉพาะแม่ในราคา90,000 บาทนะครับ90,000นะครับ155,000 บาทนะครับ ขายเป็นโคมก็ได้นะครับ
ต่อรองได้ครับ ลูกมันเปิดไว้ 70,000นะ
ต่อรองได้อยู่ ลูก70,000ลูกตัวเมียนะครับเนาะตัวนี้นะได้จะเดือนแล้วครับนี่ลูกมันเนี่ย
ลูกได้10 10เกือบ11 เดือนครับ
เกือบ10เกือบ11 เดือนนะพี่น้องนะครับเอาลูกแรกพ่อแม่เป็นลูกกระทบ
ลูกแรกลูกแรก พร้อมสมเนี่ยแต่ยังว่าครับนะท้องว่าง
ท้องว่างอยู่เนาะ โอเคพี่น้องข้อมูล นะครับเดี๋ยวผมอธิบายให้นิดนึงนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ราคา 150,000อีก 5,000 บาทนะครับ แม่ลูกโคมนี้นะครับเนาะแยกแม่กับ 90,000 ครับผมนะครับ
ลดได้ครับลดได้
นะครับ ราคาต่อรองลดกันได้นะครับผมนะครับ แม่ท้องเป่าลูกประมาณ 10 เดือนกว่าๆพี่น้องนะครับ เอานะครับ แม่เอาลูกกระทบกับผม
ลูกกระทบประมาณ
นะครับ เป็นลูกกระทบบราห์มันครับผมเอาน่าสนใจพี่น้องนะครับ
แม่ลูก
ต้อง สำหรับลูกมันอีก145ได้นะครับสำหรับตัวลูกมันนะครับเอานะครับ ตามสไตล์ครับ ลูกกระทบกันโครงสร้างใหญ่นะครับ ใหญ่ยาวสูงนะครับ ต้องคอยไกลๆพี่น้องนะครับครบเครื่องเลยทีเดียวนะครับได้เครื่องดำ183เนาะท้ายมัน183นะครับเนาะ
ถึงครับถึงผม170ไป
เอาโอเคครับพี่น้องนะครับเอาน่าสนใจครับผม อ่ะใครสนใจกับเดี๋ยวผมขอเบอร์ไว้ให้เดี๋ยวอ่ะขอเบอร์ไว้เนี่ย
เอาเบอร์พ่อเลยบ่
อ่ะเอาเบอร์พ่อก็ได้ครับ
เอาเบอร์ผมก็ได้เนาะเอาลงบ่
ได้ได้ได้
บ่มีอันเก่าบ่
ครับครับ
เออเอา083
083
667
667
7705
7705เนาะครับเนาะเอาติดต่อไปได้นะครับ อยู่ทางวานอนครับผม
ต้นไผ่เรา
ครับกับ ต้นไผ่รีสอร์ทนะครับเนาะเอาแล้วก็มีวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างพร้อมนะครับอยู่ทางอำเภอวานอน
น้ำครับ
นะครับครบวงจรครับของพ่อไผ่เพื่อนนะครับเอามือนี้เอามาจากตัวมาเนี่ย เอามาโคมเดียวนี้เนาะเอาโอเคครับ15 5,000เอาโอเคครับ
ลดได้ทุกตัวครับลดได้ทุกตัว
ครับเอา พูดคุยต่อรองกันได้ครับพี่น้อง เดี๋ยวมาสอบถามให้อีกกัน นะครับให้พี่น้องนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาอยู่ทางนี้กับนายห้อยม้วนเพื่อนนะครับเนาะเอาไลฟ์ไปเลยนายห้อย
70,000ครับ
70,000 บาทเอาราคาอยู่ที่ 70,000 บาทเนาะครับสำหรับตัวนี้ต่อรองได้นะครับผม
ค่าทบค่าถอน
ผสมแล้วป่ะพี่
สมนะครับผ่านรอบที่สองมือนี้ครับ
อ๋อผ่านรอบ2มือนี่นะครับ มีใบมีหลอดให้เพื่อนวะ
ครับนี่
ผสมตัวใดไว้
ผสม KF31
KF31 ครับผมเอาตัวนี้ผสม KF31 นะครับ
ไปกับมาน้ำมือนี้
ครับผ่าน2รอบนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมเอานะครับพี่น้องใครสนใจ
มาหาได้ครับ
นะครับสูงไรไปได้เนี่ย140
โอ้ยเอาเลยเอากว่าจะบอก
นะครับ
เลยบ้านเขามันหลาย
ประมาณ145ได้ครับผมนะครับสำหรับตัวนี้145บวกๆครับเอาเดี๋ยวผมส่งท้ายมัน ครับโค้งหางใหญ่อะไรพี่น้องนะครับฝ่ามือผมเต็มๆนะครับสำหรับโค้งหางมันนะครับ เครื่องดำพร้อมนะครับ ลูกแรกในท้องวันนี้
ลูกสอง
ลูกสองป่ะอ๋อลูกสองในท้องพี่น้องนะครับ เอาสำหรับตัวนี้เอาใครสนใจเนี่ยครับมีจากตัวอ้ายมือเนี่ย
มีตัวเดียวนี่แหละครับ
ตัวเดียวนี่วะเอานะครับตัวเดียว
ว่าเถอะครับ
อ๋อน้องน่าเป็นงัวเทิกอะไรไปได้งัวเทิกเนี่ย
เถิกเนี่ยคู่นี่85,000ครับ
85,000ขายเป็นคู่เป็นบ่ไอ้ ขายเป็นคู่85,000พี่น้อง
หัวหน้าเป็น
ครับ 85,000ครับเนี่ยนะครับ คู่เนี่ย เอานะครับ ส่วนสูงก็อยู่ประมาณ 130 ปลายๆนะครับ เอาไอ้มวลขอเบอร์ไว้หน่อยไอ้
093
093
469
469
3997
3997นะครับเนาะ
ครับ
นายห้อยมวลอยู่
อยู่
บ้านไหนพี่
บ้านคอนสวรรค์อำเภอวานอนครับ
อยู่บ้านคอสวรรค์อำเภอวานอนเอาใครสนใจครับก็ติดต่อไอ้ไปเพิ่นไปได้นะครับเอา70น้อยนี่เนาะ
ครับครับต่อรองได้ครับ
นะครับผสม KF31 ไว้ครับผมได้2รอบเอาโอเคครับผมขอบคุณหลาย
ครับ ครับครับ
เอาพี่น้องเดี๋ยวครับเดี๋ยวผมพามาเบิ่งทางด้านนี้ครับพี่น้องนะครับเนาะ สำหรับตัวนี้ สวัสดีครับผม ห้องไลน์ไปได้เนาะสำหรับตัวนี้
55
55,000 บาทครับพี่น้องเดี๋ยวผมถอยให้ก่อนนะครับเนาะ จะได้เห็นเต็มๆตัวนะครับ 55,000 บาทนะครับ อายุหลายไปได้ครับตัวนี้
ประมาณ15 เดือน
ประมาณ15 เดือนนะครับเอานะครับตัวนี้ประมาณ15 เดือนนะครับแม่สาวนะครับผม แม่สาวแม่นางเลยนะครับนะครับ นะครับ สูง140ได้เนาะ ครับประมาณ140ได้ครับสำหรับตัวนี้นะครับอ่ะมึงเครื่องมันพี่น้องนะครับพวกหางกันใหญ่คือกันครับ นะครับ นะครับ อายุงัวประมาณ14-15 เดือนพี่น้องนะครับ นะใครสนใจหาอยู่นะครับ53,000 บาท นะครับ ตัวนี้ออกลูกกระทบเนาะพี่เนาะ ครับตัวนี้นะครับเป็นกระทบลูกกระทบบามันครับผม อ๋อน่าสนใจอยู่พี่น้องนะครับ สูงประมาณ140นะครับ อยู่บ้านไหนพี่
อยู่บ้านหนองสาดครับ
น้องซาด
ครับ
น้องซาด สว่างวะ
ครับตำบลสว่างครับ
เอานะครับอยู่น้องซาดทางสว่างนะครับเนาะ เอาโอเคครับเดี๋ยวฝากเบอร์ไว้เนี่ยพี่
061
061
140
140
5814
5814นะครับซื้อยังครับ
ไอ้เล่มครับ
ว่านะครับอยู่แถวๆบ้านพ่ออันนะวะ
แสนทมครับ
อ๋อบ้านห้อยทมเนาะ
ครับบ้านเดียวกันครับ ครับผม
เอาโอเคครับผมเอาขอบคุณหลายๆใครสนใจกับแม่สาวครับเนี่ย นะครับ14-15 เดือนนะครับแม่น้อย เอานะครับ เดี๋ยวย่างทางนี้ เอาบรรยากาศเริ่มซาซาแล้วครับพี่น้องนะครับ
ไปก็เลิกบริไปก็เลิก
บรรยากาศก็เริ่มซาซาแล้วเพราะว่า7 โมงก็เริ่มกลับกันไปแล้วนะครับ เอานี่ รอยกลางๆเขาก็มีเนี่ยครับไทยบ้านเขาเนี่ยนะครับ อ๋อ นะครับ พื้นบ้านเฮาบ้านๆเฮาก็มีให้เลือกอยู่นะครับมันจะเป็นเล่ นะครับ ก็มีอยู่นะครับให้พี่น้องได้เลือกกันนะครับใครสนใจอยากมาก็มาได้นะครับตลาดหลักเจ็ดนะครับอำเภอพรรณานิคมจังหวัดสกลนครครับจะมี ทุกเช้าวันพฤหัสนะครับทุกเช้าวันพฤหัสนะครับ ตลาดบ่ใหญ่ครับผมแต่ก็มีนะครับงัวเฮานะครับได้ เบิ่งได้แย่งกันอยู่นะครับได้เลือกได้หากันอยู่นะครับตัวใด น่าสนใจกัน นะครับลอง มาเบิ่งครับเผื่อใครสนใจนะครับ อยากเข้ามาเบิ่งเข้ามาครับ ตลาดหลักเจ็ดนะครับเนาะ นะครับ เดี๋ยวเบอร์ทางนี้ครับนี่เนาะนี่ครับ แม่ลูกนะครับ ของใดเนาะครับนี่
ครับ
ของพ่อปะ รายไปได้พ่อคุณเนี่ย
72
62แม่ลูก
77
72เอา72,000 บาทครับแม่ลูกลูกเป็นตัวเทิกเนาะพ่อเนาะ ลูกเป็นตัวผู้ครับเนี่ยตัวนี้นะครับเนี่ยได้เดือนแล้วลูกมันพ่อ ประมาณ6ได้ปะ
ประมาณ6 เดือน
ประมาณ6 เดือนครับนี่ลูกตัวผู้ประมาณ6 เดือนนะครับ แม่มันขึ้นแล้วบ่ผสมหรือยังแม่มัน
ครับผมเอามากันครับ
อ๋อเอามาคือกันบ่มีข้อมูลเนาะอันนี้เนาะเอานะครับ พอคนบ่มีข้อมูลครับเนี่ยนะครับเอาลูกประมาณ6 เดือนนี่แหละพี่น้องนะครับเดี๋ยว พาพี่น้องย่างเบิ่งกันนะครับ นะครับ เอาแม่มันก็หูดำนะครับ แข้งขาได้ดำอยู่พี่น้อง เบิ่งช่วงท้าย เอานะครับข้อมูลประมาณนี้นะครับ ลูกเป็นตัวผู้ครับผมเนี่ย งามมันอยู่นะครับ ลูกก็งามอยู่หนังย่นหนังนาดีพี่น้อง นะครับ เป็นตัวผู้นะครับมื้อนี้เอามาอีกตัวพ่อ
ฮะ
เอามาอีกตัวมาเนี่ย
เอามาสามตัวขายเลยแล้วครับ
ขายไปแล้วตัวหนึงเนาะเหลือโคมนี่เนาะพ่อเนาะ
ครับ
เอาเหลือโคมนี่พี่น้องนะครับ เอาฝากเบอร์มาเนี่ยพ่อ
096
096
096 702
702
7872
7872เนาะพ่อเนาะอยู่บ้านไหนพ่อ
ฝั่งแดง
ฝั่งแดง ฝั่งแดงพังโคนหรือว่าฝั่งแดงนี่
ฝั่งแดงมังโคน
พังโคนเนาะเอาโอเคครับพ่อเป็นอยู่ฝั่งแดงพังโคนครับผม อยู่ใกล้ๆตัวอำเภอพังโคนแหละเนาะบ้านฝั่งแดงนะครับผม70
72
72เนาะโคมเนี่ยเอาโอเคพี่น้อง72ครับโคมเนี่ยของพ่อเพิ่นเอาขอบคุณอะไรพ่อ นะครับ เอานะครับพี่น้องนี่ เล่ก็มีพี่น้องได้เบิ่งอยู่ เดี๋ยวมาทางนี้กันครับเนี่ย สอบถามให้พี่น้องได้เบิ่ง รายไปไหนนะพ่อเนี่ย
เอา60,000ไป
60,000ไป
65,000
บอกนะครับ65,000 เป็นคู่แมันวะ
ครับ ครับครับ
เอาสองตัวพี่น้องนะครับเฉลี่ยแล้วกันอยู่ประมาณ30,000นิดๆนี่แหละครับต่อโต นะครับ เป็นตัวเมียทั้งสองเลยเนาะ
ครับ
นะครับเอาเป็นตัวเมียทั้งสองพี่น้องนะครับ
งามมาเป็นอย่าง
60,000ไป
เนี่ยคุณรอมาขอบกล้องด้วยเนี่ย
ไม่รู้มันแซงสุเฮา
เฮ้ยขอบกล้องขอบกล้องนะ
หาขาย
คนรูปรอนะ
เอานะครับพี่น้องนะครับ สูงไรไปนั่นแล้วเนี่ยมัน
140อยู่หรอก
140ได้อยู่แล้วเนาะ
ครับ
เอานะครับเนาะนะขายเป็นคู่ครับกับตัวนั้นนะครับ
ขายเป็นคู่ครับ
นะครับ
ขาย2,000ครับ
เป็น แม่สาวมาเลยบอกพ่อ
ครับ
เป็นแม่สาวมาเลยเนาะนะครับ ยังบริผสมเลย
ครับ
นะครับ นะแม่สาวหมดพี่น้อง
สมหมดเลย
ครอบที่ผสมนะครับเอาย่างมาให้เบิ่งพี่น้อง อ๋อในช่วงท้ายตัวนี้ครับใส่เครื่องดำอยู่พี่น้องนะครับ แต่โคกหางไม่ค่อยใหญ่ปานไหนนะครับ ตัวนี้ก็ออกลูกกระทบครับ ขายาวๆนะครับ หุ่นยาวๆอยู่พี่น้องนะครับ30,000กว่าๆพี่น้องเฉลี่ยละ30,000ประมาณ31,000 32,000ครับประมาณนี้แหละนะครับ คันแยกโตก็ได้นะครับเนาะเอาขายเป็นคู่60,000กว่าบาทครับผม เอานะครับ เดี๋ยวขอเบอร์พ่อมันไว้ก่อน อ่ะพ่อบอกเบอร์หน่อยพ่อ
บอกเบอร์
เบอร์โทรนะครับ
เบอร์
08หยัง
ฮะ08ยังนะ086ป่ะ
086
1
1
106
106
4 429
4429
429
429มันบ่ครบตัวพ่อ
ว่าครบจะได้ยังอยู่70อยู่
อ๋อ <laughs> เอาใหม่เอาใหม่ เอา086ป่ะ
086
086
1
1
0
06
4 2 9
70
70
42970มันกลายไปตัวนึง
มันสิไก่
โอ้มันคือมั่ว
มันสิไก่ยังไงนี่ไก่ตัวไหน
เอาตัวนี้ก็ได้เอาตัวง่ายๆนี่เอาตัวง่าย
เอามาเอาตัวง่าย
0644
0644
042
042
644
644
มี 4กับ4ตัว
ชัดเจน <laughs> คนมักเลข4ครับ <laughs> อยู่บ้านไหนนะพ่อ
ฮะ
อยู่บ้านไหนครับ
โคกศิลา
บ้านดอนตาลก็ได้โคกศิลาโคกศิลาเขาอยู่โทรหาเจ้าอยู่บ่
โทรหากับว่าเฮาอยู่บ้านโคกศิลาก็แล้ว
ว่า
อยู่โคกศิลาตำบลหยัง
ตำบลเจริญศิลป์บ่
โอ้ตำบลโคกศิลาตัว
อ๋อตำบลโคกศิลาเนาะ
อำเภอเจริญศิลป์
อยู่เจริญศิลป์เอาง่ายนะครับพ่อเป็นอยู่เจริญศิลป์ครับผม
อย่าโดนให้เขาขายไปแล้วแล้วเด้
เอาพาโทรมาพี่น้องหน่อยเดี๋ยวเพิ่นขายก่อนเอาโอเคขอบคุณครับ เสียคนหลายบ้านพ่อมันบอก
ครับบันเดือนี่ครับ
พี่น้อง
ถ้ามันทำยากมันบ่มันทำคือก็เอาเบอร์โทรไว้ให้ก็ได้ครับ มันแก่เอาคืนเลย บ่ต้องให้เอาคืน
เนี่ยครับพ่อเพิ่นกำลังต่อรองกันอยู่
โทรมาบอกแล้ว
ได้ไปไหนไอ้
อันนี้ห้อง45
45ว่ะเอาตัวนี้45พี่น้อง แม่เพิ่นสนใจอยู่แม่เพิ่นสนใจตัวไหนตัวนี้ป่ะ อ๋ออันนี้45เอาให้แม่เพิ่นซื้อครับผมพี่น้องนะครับ
มันมีรถเธอนี่แหละ
ไม่มีรถไหน เอาต่อรองเอาแม่นะครับเอา45พี่น้อง คือนิ่งๆเนี่ยเนาะพ่อมันเนี่ย
บ่ได้ขายสั่ง
ไม่ขายพี่สาย เอานะครับ นี่ของพ่อปุ้งเนาะนี่นะครับในของพ่อปุ้งเพื่อนนะครับถ่ายไปแล้วนะครับเมื่อวานนี่นะครับเนาะเอาใครสนใจก็ติดต่อไปนะครับสำหรับ ของพ่อปุ้งเพื่อนนะครับมื้อนี้มาเจอเพื่อนอยู่ตลาดหลักเจ็ด เอาครับบรรยากาศประมาณนี้ครับผมพี่น้องนะครับ ก็งัวก็เริ่มกลับกันไปแล้วนะครับนายฮ้อยเพิ่นเอาเริ่มเอางัวกลับแล้ว นะครับ ก็มีน่าสนใจหลายโตให้พี่น้องได้เลือกอยู่นะครับ ก็เข้ามาเบิ่งครับพี่น้องตลาดหลักเจ็ดอยู่ ทางอำเภอพรรณานิคมครับสิไป อำเภออากาศอำนวยนะครับเนาะเอามื้อนี้ก็ เว้าผิดๆถูกๆเนี่ยอากาศมันหนาวเย็นอีหลีครับผมนะครับจนมื้อเย็นมาแล้วนี่นะครับเนาะขนาด 4-7 โมงแล้ว นะครับ เอามื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องสำหรับการติดตามขอบคุณสำหรับการรับชมนำนะครับ ตลาดกะนะครับมีให้เบิ่งพอประมาณนะครับบ่ได้รับได้ผมก็ถ่ายได้บ่หมดดอกครับนะครับเพราะว่านะครับก็นายฮ้อยเพิ่นหนาวก็เริ่มพิงฟงพิงไฟก็บ่ได้อยู่กับงัวเนี่ยนะครับเนาะบ่ว่ากันนะครับพี่น้องเบิ่งแล้วก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ผมแหน่นะครับ นะครับ มื้อหน้าฟ้าใหม่จะพาพี่น้องไปทางใดกันนะครับ ฝากกดติดตามไว้นะครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับสำหรับมื้อนี้ผมลาไปก่อนแล้วนะครับผมสวัสดีครับ